เป็นอย่างที่ได้ซื้อยายศรี
หมูตั้งให้จ้า
หมูตั้งให้
อยู่ในโรงงานจ้าบ่มักมักมีจ้า
แล้วยายศรีเห็นงานอย่างครับแต่ก่อน
อยู่โซนี่จ้าโอ้ย ตั้งใจตำกินเสมอเสมอ
เรื่องราวของยายศรีนี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ก่อนขายในตลาดนัดได้แค่60 บาทน้ำตาแทบไหลเลยตลาดปิดตัวลงเพราะพิษโควิด40 บาทตำหยัง
ปูปลาร้าตำ40 บาทจ้า
ไก่10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ 10 บาททุกอย่างเลย
จ้าฝากร้านยายศรีเด้อผู้ใดอยู่โซนี่มาหายายศรีเด้อฮู้จักอยู่ดอก
สงสัยปูหมดแล้วอะ เรามาสายแล้วหอมมะนาวมาก เขาบีบมะนาวสดลงใส่อะตัวสดๆเด้งๆเลย ไปชิมครับ โอ้น้ำยำเขามาดีอ่ะ60 บาท ถูกมาก50 บาททุกคน โหเด็ดอร่อยอ่ะ หอมมะนาว มาเบ็ดกลางๆโทนกลางๆทุกอย่างเลยดูนะ60 บาทอะคุ้มไหมบางวันก็จะมีโครงบางวันก็จะมีกึ๋นบางวันก็จะมีตับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่ไปรับมาได้ไปซื้อมาได้อะ
บิวต่าย ไทเลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองลีนะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีผมจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านส้มตำครับเป็นร้านส้มตำลับๆเล็กๆนะลึกๆอยู่ในซอยตรงนี้เลยตรงตำบลหนองลีนี่แหละพิกัดร้านนะครับถ้าเรามาจากตัวในเมืองเราวิ่งมาเส้นบ้านบึงพอถึงปั๊มปตท.หนองลีแล้วเรายูเทิร์นเลยกลับรถเข้าในตัวเมืองแล้วเลี้ยวซ้ายซอยแรกนะครับเข้ามาไม่ลึกนะครับเข้ามาประมาณสัก1 กิโลเมตรนี่แหละถ้าปกตินะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีร้านยำมาด้วยเป็นร้านยำที่ให้ปริมาณเยอะๆถูกๆอีกด้วยนะครับแล้วผมเคยชิมมาแล้วรสชาตินี่อย่างเด็ดอย่างนี้เลยไปครับไปเจอกันกับร้านส้มตำยายศรีลับๆเล็กๆตรงนี้เลย ไปครับ สวัสดีครับยายศรีเป็นอย่างที่ได้ซื้อยายศรี
หมูตั้งให้จ้า
หมูตั้งให้
อยู่ในโรงงานจ้าบ่มักมักมีจ้า
อ๋อบ่มักบักมี่เขาก็เลยตั้งให้เป็นยายศรีแล้วยายศรีเห็นงานอย่างครับแต่ก่อน
อยู่โซนี่จ้า
โซนี่อมตะนคร
จ้า
สังเกตไหมครับทุกคนคลิปที่เราไปนำเสนอคนส่วนใหญ่ทำอาชีพโรงงานมาทั้งนั้นเลยแล้วมาขายตำนี่จักปีแล้วครับเนี่ย
จักปีบะบิด
วันที่5 เมษาปี62ปี63
5 เมษาก็ต้อง5 ปีเนาะ
5 ปี
5 ปีเต็มเนาะครับเนาะเดือนเมษาพอดีเดือนนี้ประมาณ5
จ้า
ปี เราเป็นยังจังได้มาตำมาครับยายศรี
โอ้ย ตั้งใจตำกินซุมื้อซุมื้อ ผัวเลยบอกว่าไม่เฮ็ดขายของเด้อว่าซั่นก็เลยขายตัว
เออ ก็เลยขาย
ขาย แมนขายมื้อแรกได้60 บาทเกือบน้ำตาไหล
<laughs>
ขายตลาดนัด
อ๋อไปขายตลาดนัดก่อน
แม่นเลยแกมติดโควิด
ขายตลาดนัดแล้ววันที่นี่มันติดโควิด
จะโควิดแล้วเขาบ่ให้ขายตลาดนัด ก็เลยนำมาอยู่ขายตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ประจำเลยทีนี้บ่ไปไสละ
เห็นไหมล่ะครับทุกคนเรื่องราวของยายศรีนี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ก่อนขายในตลาดนัดได้แค่60 บาทน้ำตาแทบไหลเลยตลาดปิดตัวลงเพราะพิษโควิดแล้วหลังจากนั้นยายศรีก็มาเช่าตรงแถวแถวปากซอยทางเข้ามานะครับขายมาได้สักระยะเขาก็ไล่ที่มาเรื่อยๆและตอนนี้ก็ได้มาปักหลักอยู่ตรงนี้ เรายายศรีตำอย่างเนี้ย
ปูปลาร้าปูปลาร้ากุ้งสดตำแตงตำถั่ว ตำปลาตำหอยดอง ตำข้าวโพดไข่เค็มอีกจ้ามาเด้อตำโคราชพร้อม
ราคาครับราคาสตาร์ทที่
40 บาทขึ้นค่ะ
อุ้ย40 บาทขึ้น
จ้า
40 บาทตำหยัง
ปูปลาร้าตำ40 บาทจ้า
ตำปูปลาร้า40 บาท
จ้าตำซั่ว50ตำปลา60
เออ
ขายบ่แพงดอกจ้ามาโลด
แต่ยายศรีเปิดร้านตั้งแต่จักโมงหัวจักโมงครับ
โอ้ย10:30ค่ะ
10:30
10:30ถึง 5 โมงเย็นหยุดวันพฤหัสหยุดวันพฤหัสเด้อเอาซ้ำนี้นะ
ถึง เห็นว่ามียำพร้อมครับ
จ้ามียำพร้อม
ยำขายราคาไหนมาเต็ม
60 บาท100 100นั่นยำรวม
อ่าฮะ
หอยแครง60จ้า
เออสตาร์ทที่60นะครับยำนะ
สตาร์ทที่ 60
แล้วยำมีทุกวันไหม
มีแต่เสาร์อาทิตย์และวันขัตฤกษ์
และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
นั่นแหละค่อยว่าผิด
นี่คุยกับใครเนี่ย แล้วชื่อจริงของยายศรีชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนงลักษ์พินิจชื่อเล่นชื่อลัก
อ๋อ เอาแล้วไก่ล่ะไก่ขายยังไงอ่ะ
ใกล้ 10 บาท
ไก่10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ 10 บาททุกอย่างเลย
จ้า
ขายส่วนไหนด้วยครับขายส่วนไหนบ้าง
ตับกึนเนื้อตูดปีกโครงถ้ามีโครงก็ย่างโครงถ้ามีคอก็เอาคอมาย่าง
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะที่มันมีอยู่ร้านจ้า
อายายศรีฝากร้านนะครับฝากร้านนะ
จ้าฝากร้านยายศรีเด้อผู้ใดอยู่โซนี่มาหายายศรีเด้อหุ่นจักอยู่ดอก ร้านยายศรีแต่ซื้อเล่นซื้อลักเฮ็ดงานอยู่โซนี่
เนี่ยครับได้มาแล้วทุกคนส้มตำร้านยายศรียายศรีจริงๆไม่ได้ชื่อยายศรีนะก็คือชื่อน้องรักนะครับชื่อนงรักนงรักคนสวยแต่น้องบอกว่าไม่ชอบบักมี่ไม่ชอบขนุนนะครับมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งคือยายศรีแกบ่มักบักมี่
ยายสีเราบ่มักบักมี่
น้องรักก็เลยแบบได้ฉายานั้นมา มาชิมเป็นเมนูแรกก่อนนี่คือเมนูแรกก็คือเป็นเมนูยำยำของน้องเขานี่จะเป็นยำรวมนะครับเนี่ยในราคา100 บาทให้มาเยอะนะแต่วันนี้เท่าที่ดูนี่คือไม่มีปูนะครับสงสัยปูหมดแล้วอะ เรามาสายแล้วจะมีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีหอยแครงนะครับ นี่จะมีหอยแครง มีหมึกนะครับเป็นหมึก นี่แล้วก็มีกุ้งด้วยหมึกนี่จะมี2แบบนะครับมี เป็นหมึกใหญ่หมึกกระดองอ่ะเขาเรียกอ่ะแล้วก็หมึกเป็นที่เป็นแบบเป็นหนวดอย่างนี้ด้วย วิน่ากินอะสีสันน่ากินมากเลยไปคำแรกเลยดีกว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงจะเด็ดไหมจะอร่อยไหมไปครับยำ100 บาท เปรี้ยวมาก เค็มนิดๆหอมมะนาวมาก เขาบีบมะนาวสดลงใส่อ่ะ มันก็เลยเด็ดอ่ะ อร่อยอ่ะ หวานไม่หวานจัดจนเกินไปนะ รสชาติดีมากเลยกรุบ ปลาหมึกลุกได้ดีมาก โอ้ยนี่มาชิมหอยแครง นะ เอาน้ำราดนิดๆนะนี่ มาครับ ทีนี้ชิมหอยแครงก่อนเลย ไป หอยสด หอยสดมาดีอ่ะ อร่อยอ่ะยำอร่อย ยำอร่อยมากครับยำรวม100 บาท น้องเขาจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ถ้าเป็นยำ แต่ตำก็คือหยุดทุกวันพฤหัส มาชิมกุ้งก่อนดีกว่ามาครับทีนี้กุ้งนะกุ้งสดนี่ตัวสดๆเด้งๆเลย ไปชิมครับ อย่างนี้อ่ะ โอ้น้ำยำเขามาดีอ่ะ น้ำยำมาดีอ่ะ อร่อยเลย ยำมาดีนะอร่อยเลยเป็นฟุตลองเป็นฮอทดอกอ่ะนี่ แล้วมีอะไรนะปูอัด เด็ด100 บาท ถือว่าเด็ดเลย อร่อยอ่ะ มา ไปยำแล้วมายำอีก อันนี้ยำนะครับทีนี้เป็นยำกุ้งสด ยำกุ้งสดหอยแครงในราคา60 บาท โอ้ได้เยอะนะเท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ยเยอะครับเนี่ยน้องเขายำมาแบบสีสันเนี่ยแบบน่ากินน่ะ น่ากินมาก ไปครับชิมครับผม โอ้ โหเด็ดอร่อยหอมมะนาวอะครับมะนาวสดอะ มะนาวสดมาดีอยู่แล้วอะ เนี่ย ตัวหอยแครงน้องเขาก็แบบสดๆเลยนะ ลวกได้พอดี กรุบๆอย่างดี60 บาท ถูกมาก มาครับทีนี้ ไปเลย ตำหอยดอง อันนี้ผม request ไปเลยฮะยายศรีทีนี้ แผนกของยายศรีตำหอยดองตำหอยดองนี้ในราคา50 บาทนะครับทุกคน50 บาทเองนะ ตำร้านนี้ดูที่ล้นๆจุกๆเลยล้นจานเลยอ่ะ ชามมาเริ่มมา50 บาทอ่ะ ถูกมากได้เยอะมาก ไปครับชิมครับ ปลาร้านี่ไม่มีกลิ่นอร่อยรสชาติพอดีเส้นมะละกอนี่กรอบกลิ่นปลาร้านี่แบบไม่ใช่กลิ่นปลาร้าฉุนมากนะครับ แล้วยายศรีบอกว่าปลาร้าเป็นสูตรของยายศรีเองด้วยโอ้เด็ดอ่ะ50 บาททุกคน โหเด็ดอร่อยอ่ะ ผมเจอร้านนี้นะครับคือ มีคนแนะนำมา แล้วผมมารีวิวลงต่อไปก่อน มียอดดูทั้งแสนกว่าวิวอ่ะ150,000 160,000อ่ะ แล้วมีคนคอมเมนต์มานี่เป็นแบบพึบมากเลยกับส้มตำยายศรี ทุกเสียงทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อย อันนี้คือตำป่านะครับตำป่านี้ในราคา60 บาทนี่ ถ้าทางร้านนี่จะมีโต๊ะให้นั่งนะครับประมาณ2 โต๊ะ 2-3 โต๊ะ ไปเดี๋ยวมาชิมคำแรกเลยดีกว่า รสชาติจะเป็นยังไง หมูยอก็ดีอ่ะน้องตำฝีมือที่แบบว่า อร่อยนะครับโคตรอร่อยเลยแล้วโคตรได้เยอะด้วยอ่ะเรื่องของเรื่องมันอ่ะ หอมมะนาว มาเบสกลางๆโทนกลางๆทุกอย่างเลย เด็ดอ่ะ ตำป่าใส่หัวหอยมาด้วยกรุบๆเด็ดอ่ะ ดู อร่อย ใส่ปูมาด้วยนะครับ เนี่ย เป็นปูเล็กปูม้าเล็ก นะ อร่อยอ่ะ ถ้าเป็นตำป่านะครับน้องก็จะให้ขนมจีนมาอย่างนี้ด้วยนะดูนะครับเนี่ยเซตนี้60 บาทอ่ะ ดูนะ60 บาทอ่ะคุ้มไหม แม่งคุ้มมากๆเลย ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เด็ดนะ แล้วเป็นร้านลับๆด้วยยังไม่เคยลงโซเชียลที่ไหนนะครับผมมารีวิวลงในต่อเป็นคนแรกเลย นี่ แล้วก็ทีเด็ดเนี่ยไม้10 บาทเนี่ย ทุกอย่างนะครับที่ย่างอ่ะไม้10 บาททั้งหมดเลย บางวันก็จะมีโครงบางวันก็จะมีกึ๋นบางวันก็จะมีตับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่ไปรับมาได้ไปซื้อมาได้อ่ะ รสชาติตัวนี้คือไม่หวานมาก แล้วก็จะมีความเค็มนิดๆโหจะใส่กับข้าวเหนียวนี่สุดเลยครับ นี่อร่อย ไม้ละ10 บาท สุดยอด เดี๋ยวผมขออนุญาตกินยาวก่อนนะ อิ่มอร่อยครับ อิ่มจุกเลย กินไม่หมด ไม่หมดหรอกแต่ละอย่างนี้ได้เยอะมากๆ ผมใช้คำว่าได้เยอะมาก แล้วร้านน้องเขาตอนนี้มีที่นั่งแล้วนะครับ คนก็เข้าเรื่อยๆเลยบ่ายๆมานี่คือของจะหมดแล้ว เริ่มทยอยหมดแล้ว อย่างเรามานี่คือเริ่มจะหมดแล้ว น้องจะตำตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงเป็นต้นไป น้องจะขายยาวๆมาเลย บางอย่างก็หมดไปทยอยขายหมดไปหมดไปเรื่อยๆ เหลือแต่ประเภทตำที่แบบตำทั่วๆไปครับตำพื้นๆแต่ถ้าเป็นทะเลหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะหมดเร็วหน่อย นะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ตรงนี้เลยร้านลับๆเล็ก ๆ ลึกๆเลยล่ะ กับน้องรักนะครับ หรือยายสียายสีเขาไม่มักบักมี่ไปเจอกัน EP หน้า เราจะไปรีวิวอาหารที่ไหน เราจะไปลงสตรีทฟู้ดที่ไหน เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนปะ bye bye เทศลองเว้าดิยายสีลองเว้าดิ
มาจากไหน
เว้าเลยเว้าเลยเว้าหยังก็ได้
มาเริ่มกินตำบักฮง